5 วันเกิดรับทรัพย์ 16 มีนาคม 2564 พร้อมกับเลขนำโชค สีนำโชค แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเองพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับเรื่องราวความเฮงเรื่องราวแห่งโชคแห่งลาภนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ 5 วันเกิดรับทรัพย์วันที่ 16 มีนาคม 2564 นะครับ พร้อมกับเลขนำโชค สีนำโชค แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเฮงด้วยนะครับ ในรอบที่แล้วนะครับในงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ก็ปรากฏว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับนะ ที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยได้รับทรัพย์นะครับ หรือบางคนอาจจะได้รับทรัพย์ก็ได้ แต่ที่พูดถึงว่าเลขของคนวันอังคารนั้นเข้าไปนะครับ นั่นก็คือเลข 38 นั่นเองนะครับ ที่ให้ไปก็คือ 813 นะฮะ ก็สำหรับ 3 ตัวที่ให้ไปเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็เอาไปตัดเล่นนะครับ ซึ่งหมอแมนก็ต้องบอกว่าแนะนำนะครับ ว่าอย่าลืมเอาไปตัดเล่น อย่าลืมเอาไปพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ <laughs> ตามสไตล์ของคนที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยง นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัวเลขของคนแต่ละวันนะจะไปออกของคนวันไหนนะครับ ก็ไม่มีใครทราบได้ นะดวงของใครของมัน หมอแมนพูดเสมอนะครับ ไม่ว่าจะถูกจัดอันดับหรือไม่ หรือถูกจัดหมวดหมู่หรือไม่ว่าคุณจะมีโชคไม่มีโชคนั้น เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนปัจจัยอื่นก็คือเรื่องของบุญวาสนาของแต่ละบุคคลเท่านั้นเอง คุณอาจจะดวงไม่ดีแต่ว่าบุญวาสนาคุณมีคุณสั่งสม คุณทำบุญเยอะนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่วาสนาของคุณนั้นมันขึ้นพอดีนะครับ ก็สามารถที่จะมีโชคมีลาภได้ เรื่องโชคลาภไม่เข้าใครออกใครนะครับ เพียงแต่ว่าการพยากรณ์นั้นก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ หากท่านชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขอย่าลืมเข้าไปกดติดตามในแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ TheMagiccode ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่เลย และที่สำคัญใครชื่นชอบเรื่องของการแบ่งปันตัวเลขนะครับ อยากได้ตัวเลขนะครับในทุกๆวันนะเลขเด่นประจำวันกันเลยนะครับในทุกๆสลากเลยนะครับ บอกอย่างนี้แล้วกัน ก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่ม LINE นะครับนะให้ LINE แอดไว้นะครับก็คือ @MANMGC เข้าไปแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยว่าต้องการเข้ากลุ่มหมอแมนพลังเลขนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้านะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้ครับ5วันเกิดรับทรัพย์วันที่16มีนาคม2564นะครับสีนำโชคเลขนำโชคแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับ เราจะเริ่มกันที่5วันเกิดแรกก่อนที่มีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับเดี๋ยวอีก3วันเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์รับโชคแต่ก็จะมีเลขมีสีมาฝากเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันแรกครับ1ใน5นะครับ1ใน5ของ ผู้ที่มีเกณฑ์จะรับทรัพย์ได้แก่ผู้ที่เกิดวัน พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนนะครับหรือว่าพุธราหูนั่นเองนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าดาวที่ มีอิทธิพลมากๆนะครับหรือว่าแรงมากๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่ประมาณ3ดวงนะครับ 2-3 ดวงนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือพระราหู นะครับหรือว่าเป็นดาวที่เป็นตัวแทนของพุธกลางคืนนะในวันที่สลากออกนะครับตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารที่16มีนาคมเนี่ย โดยมหาทักษะของคนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับก็คือตกอยู่ที่ความมั่นคงความหนักแน่นนะครับ โดยยามที่สลากออกเนี่ยนะครับไปออกในยามพฤหัสบดี ซึ่ง ก็ไม่ใช่ผลเสียกับ พุธกลางคืนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยดีทั้งทักษาวันทักษายามแล้วนะครับคราวนี้เรามาตรวจเช็คในดวงรายวันวันนั้นกันนะครับปรากฏว่าดวงวันนั้นของคนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับดวงดาวไปสถิตอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในตำแหน่งลาภะคือโชคลาภนั่นเองนะครับคือตำแหน่งลาภผลของวันเป็นตำแหน่งโชคลาภของวันนะครับและด้วยอิทธิพลที่ดาวพระอังคารนั้นมาทับนะครับหรือมากุมพระราหูเนี่ยทำให้ดาวทั้งสองดวงเนี่ยมีอิทธิพลที่ชัดเจนร่วมกันนะครับ เป็นคู่ธาตุลมนะส่วนในเรื่องของจะเกิดเหตุอะไรยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของคำพยากรณ์อย่างอื่นนะครับแต่ถ้าในเรื่องของดวงดาวที่มีอิทธิพลแล้วเนี่ยดาว38เนี่ยหรือว่าอังคารราหูเนี่ยชัดเจนมากนะครับนะก็ ทีแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าพอย้ายมาไม่กี่วันนะครับงวดที่แล้วเนี่ยมา38เลยนะแสดงว่าอิทธิพลดาวตรงนี้ค่อนข้างหนักแน่นชัดเจนมากนะครับแล้วหมอแมนเชื่อว่างวดนี้นะครับในเดือนมีนาคมเนี่ย16 มีนาเนี่ยก็ยังจะมีความ หนักแน่นอยู่ในแง่ของดวงดาวนะครับในแง่ของดวงดาวยังมีอิทธิพลที่ได้รุนแรงอยู่นะครับ ดาวพระราหูสถิตนะครับสัมพันธ์กับพระฤหัสบดีซึ่งวันนั้นพระฤหัสบดีโคจรดีมากนะครับ อยู่ในตำแหน่งลาภะหมายถึงโชคลาภลาภผลนะแล้วก็ในตำแหน่งยามถือว่าดีมากในตำแหน่งของราศีจากพระราหูอยู่คู่กับอังคารมีแรงมีกำลังนะครับเพราะนั้นจึงถูกจัดหมวดหมู่ไว้ในวันเกิดที่มีโชคสำหรับวันพุธกลางคืนนะครับ สำหรับเลขนำโชคนะครับ3หมายเลขก็คือ 835นะ835 สีนำโชคเน้นสีเทาดำนะครับสีบานเย็นแล้วก็สีส้มนะครับ ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับเน้นให้คนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับทำบุญให้กับคนพิการนะครับทำพิการทางสมองก็ได้นะครับพิการซ้ำซ้อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับสถาบันมะเร็งนะครับทำเสริมตรงนี้ไปรับรองว่าช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อมาครับ คนที่เกิดวันต่อมานะครับที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะรับโชคนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี่เอง คนวันอาทิตย์ยังบอกว่าดวงวันนั้นเนี่ย คนวันอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง โภคาพันธุ ซึ่งง่ายๆเลยให้คุณลุ้นนะอันนี้บอกนิดนึงว่าแหล่งที่มาเนี่ยคุณอาจจะลุ้นในเลขนะครับเลขที่เป็นเลขบ้านเลขรถเลขโฉนดที่ดินคือเน้นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับอาทิตย์เกาะโภคาโภคาเนี่ยแปลว่าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินอาทิตย์เกาะพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถสถานประกอบการนะครับหรือแม้กระทั่งครอบครัว อาทิตย์เนี่ยไปเกาะอยู่ในตำแหน่งทาสีแปลว่าต้องเกี่ยวเนื่องกับตัวคุณเองนะครับอาจจะเป็นกิจการของคุณรถก็รถของคุณรถที่คุณขับอย่างเงี้ยครับคือเป็นของของคุณนะตรงนี้ถือว่าสวยนะครับฐานของดาวอาทิตย์คือดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุแปลว่าความมั่นคง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ขี้เหร่นะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับในวันนั้นนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยไปสถิตเป็นวินาศของดวงเมืองนะก็อาจจะอ่อนแรงไปนิดนึงต้องบอกงี้นะครับอ่อนแรงไปนิดนึงนะครับ โดยเคล็ดนะครับหรือว่าหลักการทำบุญเสริมชะตาเนี่ย พูดง่ายๆเลยว่าพออาทิตย์เป็นวินาศเนี่ยวินาศมันคือการหลบซ่อนการแอบใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะทำให้ดวงของเราเนี่ยให้คนวันอาทิตย์เนี่ยมีแรงกำลังมีความเจิดจ้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทนะครับถวายหลอดไฟก็ได้นะครับจะเป็นเทียนนะครับจะทำบุญเกี่ยวกับค่าไฟนะครับค่าไฟถวายให้วัดนะฮะหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับขอให้คุณหาโอกาสเนี่ย บริจาคในเรื่องของหนังสือตำราเรียนนะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับหรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้นะการเสริมสติปัญญา นะครับเพราะว่าความรู้คือแสงสว่างนะเปรียบเสมือนแสงสว่างนั่นเองทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเนี่ยเราทำกันมาเยอะแล้วนะครับเราให้ความรู้บ้างนะครับ การมีความรู้เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางชีวิตนะครับวันนั้นนี่คือแนวทางเสริมชะตาของคนวันอาทิตย์นะครับในส่วนของเลขนำโชคนะครับคนวันอาทิตย์นะครับ3หมายเลขนะครับได้แก่175นะครับ175สีนำโชคเน้นสีแดงนะครับสีม่วงแล้วก็สีส้มครับ ต่อมาครับ วันที่3นะครับสำหรับคนที่จะรับทรัพย์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ คนวันเสาร์นั่นเองนะครับ วันนั้นเนี่ยในดวงรายวันของคนวันเสาร์เนี่ยปรากฏว่า ไปอยู่ในตำแหน่งคุณแม่นะครับหรือญาติผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องพิจารณาดูนะครับคุณอาจจะได้เลขมาจาก เพศหญิงที่เป็นแม่นะครับหรือว่าเป็นคนที่แก่กว่าเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นแม่เป็นย่าเป็นยายเป็นป้าเป็นอานะครับเป็นเพศหญิงนะครับหรือแม้กระทั่งจากหัวหน้างานนะครับใครก็ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่คุณเคารพนับถือนะครับแบบนี้แล้วก็ตำแหน่ง ญาติพี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยตรงนี้ยังสถิตอยู่ตำแหน่งญาติพี่น้องด้วยเพราะนั้นน่าจะเป็นคนใกล้ตัวนะครับ ในฐานของดาวเสาร์ในวันนั้นเนี่ยนะครับเป็นฐานราชาโชคไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง นะครับเป็นอาทิตย์2ดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำแนวทางในการที่จะเสริมโชคจริงๆคล้ายๆกับ คน วันพุธกลางคืนคนวันอาทิตย์เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือทำเกี่ยวกับแสงสว่างจะเป็นหลอดไฟก็ได้นะครับจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรือแม้กระทั่งการทำบุญด้วย ความรู้นะครับการทำบุญด้วย เขาเรียกว่าปัญญานะครับการเป็นผู้บอกผู้สอนการให้ความรู้เป็นแสงสว่างของชีวิตนะครับตรงนี้ถือว่าทำได้เหมือนกัน ในราศีจักรเนี่ยพระเสาร์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีก็ยังมั่นคงนะครับยังเข้มแข็งอยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังรักษาเกณฑ์ของนิจพังคะราชาโยกอยู่นะครับ ใน ทักษะปรากฏว่าวันนั้นตรงกับวันอังคารนะครับทักษะของดาวเสาร์นะครับเป็นเดชเดชคือการมีฤทธิ์มีเดชใช่ไหมการมีฤทธิ์มีเดชการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้การมีพละกำลังนะครับในยามที่ออกนะครับยามที่ออกไปออกยามพฤหัสบดีนะครับปรากฏว่าพอออกยามพฤหัสบดีปุ๊บเนี่ยในยามนั้นเนี่ยเสาเนี่ยไปตกเป็นกาลกินียามนะ คราวนี้พอหักกบลบหนี้ดูแล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์อยู่แต่อาจจะไม่ได้มากนัก ต้องคำนึงตรงนี้นะครับมีเกณฑ์รับทรัพย์อยู่แต่อาจจะไม่ได้มากนักอาจจะถูกบั่นทอนไปบ้างเพราะว่ายามที่ออกเนี่ยมันตกกาลกินีนะครับกาลกินีคือการแบ่งสรรปันส่วนนะครับการแบ่งการถูกบั่นทอนการหั่นครึ่ง เหมือนคุณเอาเนยมาสักก้อนนึงแล้วเอามีดหั่นครึ่งออกไปอย่างนี้นะครับก็เหลือความมันอยู่ครึ่งหนึ่ง <laughs> นะครับประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยก็ ลุ้นได้แต่ว่าต้องห้ามไปลุ้นเยอะนะครับเอาแค่พอประมาณ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับก็ คล้ายๆกับคนวันอาทิตย์ก็คือทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เน้นให้คนวันเสาร์ทำก็คือทำเกี่ยวกับคนแก่คนชรานะครับ ไป ช่วยเหลือ บ้านพักคนชรานะครับบริจาคนะครับหรือว่าใครเจอคนแก่ที่คุณรู้จักเป็นญาติเป็นอะไรก็ให้เงินท่านสักนิดหนึ่งเอื้อเฟื้อท่านสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ช่วยเสริมดวงคุณได้นะครับในส่วนของเลขนำโชคนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ3หมายเลขได้แก่712นะครับ712สีนำโชคนะครับเน้นสีม่วง สีแดงครับ2สีนะครับ ต่อมานะครับ เราเข้ามาสู่วันที่3นะครับวันที่3นะครับสำหรับวันเกิดที่จะมีเกณฑ์รับทรัพย์นะครับก็คือ วันพฤหัสบดีครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ แน่นอนนะครับวันพฤหัสบดีหรือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันมีส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวพระราหูนะครับพระราหูหรือคนวันพุธกลางคืนเนี่ยคือคนที่ถูกจัดหมวดหมู่ไว้ว่าจะรับทรัพย์นะครับเป็นวันแรก ไม่ได้จัดอันดับนะต้องบอกก่อนนะไม่ได้จัดอันดับนะจัดหมวดหมู่ไว้คนวันพฤหัสบดีดวงวันนั้นพฤหัสเนี่ยสวยมากนะครับต้องบอกว่าสวยมากถ้าสมมุติว่าถ้ามีการจัดอันดับเนี่ยพฤหัสก็ต้องอยู่ในอันดับหนึ่งแหละนะ เอาอย่างนั้นเลย ดาวพฤหัสบดีสถิตเนี่ยเป็นทนังคือหมายถึงทรัพย์สินนะครับ สถิตเป็นทรัพย์สินนะครับ สถิตอยู่ในตำแหน่งตนุก็คือตัวตนแสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์รับโชคเนี่ย มาจากตัวเลข ที่มาจากตัวคุณเองนะครับซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองซื้อได้เลยเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของตัวเองเกี่ยวกับที่ที่คุณทำงานหรือว่า พักอาศัยอยู่เป็นประจำตรงนั้นสามารถนำมาซื้อได้นะครับ ตำแหน่งดาวพฤหัสบดียังไปสถิตในตำแหน่งโชคลาภนะครับตำแหน่งลาภะของวัน นี่คือจุดที่สวยที่สุดนะครับ ทักษะของวันดาวพฤหัสบดีเนี่ยตกสีนะครับสีแปลว่าเงินนะแล้วก็เหมือนกับ โชคบันดาลนะอะไรที่ได้มาแบบง่ายๆวาสนาดีนะครับ ในยามที่ออกเนี่ย ไปออกในยามพฤหัสบดี ทำให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีกำลังเข้าไปอีกนะครับถึงแม้ว่าในราศีจักรเนี่ย จะครองตำแหน่งเป็นนิจนะครับหรือว่าต่ำต้อยด้อยค่าแต่ก็เป็นนิจที่ไม่แท้เป็นการต่ำต้อยที่ไม่ได้ด้อยแท้ๆไม่ได้ต่ำต้อยจริงๆนะครับ เหมือนเปรียบเสมือนว่าให้นึกถึง ดาวพฤหัสตอนนี้นะครับหรือว่าคนวันพฤหัสตอนนี้เนี่ย แต่งกายไม่หล่อไม่สวยนะครับแต่งกายไม่หล่อไม่สวย ใส่เสื้อผ้าไม่ได้แบรนด์เนมอาจจะใส่เสื้อแล้วมีตะเข็บแตก <laughs> ตะเข็บลุ่ย นะครับหรือเป็นเสื้อผ้าที่เก่าซื้อมานานแล้วนะครับหรือเป็นอะไรที่ไม่ได้สวยหรู แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ดวงดีนะครับมีสตังค์ ให้นึกประมาณนี้นะดูเหมือนจะแบบ low class แต่จริงๆแล้วผ้าขี้ริ้วห่อทองนะประมาณนี้นะครับดวงของคุณเป็นแบบนี้ตอนนี้เพราะนั้น ดูภาพรวมแล้วเนี่ยวันพฤหัสก็ถือว่าค่อนข้างเด่นเลยนะครับ แนวทางการเสริมชะตาสำหรับเรื่องโชคลาภเลยนะครับดาวพฤหัสบดีให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์นะครับจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ปกติ นะหรือเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เจ็บป่วยอาพาธก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือให้คุณเน้นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์หรือทำบุญเกี่ยวกับหนังสือตำรับตำราเพื่อให้ความรู้ต่อยอดนะครับให้กับเด็กๆหรือคนที่เขาไม่รู้ก็ได้นะครับตรงนี้ช่วยได้ เลขนำโชคนะครับ3หมายเลขนะครับของคนวันพฤหัสบดีนะครับได้แก่518 518นะครับสีนำโชคเน้นสีส้มนะสีโอรสแล้วก็สีแดงอีกสีหนึ่งนะครับก็คือสีออกเทาดำนะออกเทาดำเมฆหมอกหน่อยนะครับ เอาละครับต่อมาเรา เดินทางมาสู่ในวันสุดท้ายที่ถูกจัดหมวดหมู่ไว้ว่าจะมีโชคนะครับเดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็จะมีอีก3วันเนี่ยยังไปไหนนะฮะ นะครับ วันสุดท้ายที่จัดอยู่ในหมวดหมู่5วันเกิดรับทรัพย์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดวัน พุธกลางวันครับ วันพุธกลางวันนะครับ วันพุธกลางวันนี้บอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยตรงกับวันอังคารเนาะแล้วก็ทักษะของดาวพุธตกในภูมิอายุแปลว่าสิ่งแวดล้อมแปลว่าสิ่งที่จะต้องเข้ามาจะต้องมีบทบาทนะครับ ดาวพุธเนี่ยไปสถิตอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ปรับปรุงตำแหน่งพลิกแพลงนะครับ แล้วก็สถิตอยู่ในตำแหน่งปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับฐานของดาวพุธในวันนั้นค่อนข้างน่าสนใจเพราะเป็นฐานโสรสนะครับฐานโสรสเนี่ยแปลว่าความมั่นคงความมั่งคั่งความเป็นมงคล นะครับโสรสเศรษฐี เป็นไงดาวเนี่ยมาสอดรับถือว่าดี ต้องบอกว่าดวงของคนวันพุธเนี่ย ในช่วงนี้โดยภาพรวมก็อาจจะต้องมีปัญหาความยุ่งยากวุ่นวายให้ต้องแก้ไขอยู่หลายเรื่องนะครับบางคนอาจจะต้องวุ่นวายในเรื่องของความรักหรือหุ้นส่วนในเรื่องการงานนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะถูก แก้ไขนะครับถูกแก้ปัญหาได้ ด้วยความคิดความฉลาดไหวพริบปฏิภาณของคุณเองแล้วพอแก้ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีความสำเร็จตามมาแบบที่ค่อนข้างที่จะ เป็นความสำเร็จที่เราพึงพอใจมากนะครับ นี่คือดวงโดยภาพรวมของคนวันพุธกลางวัน แล้วที่สำคัญในเรื่องโชคลาภเนี่ยดาวพุธในวันนั้นเนี่ยสถิตเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยอยู่คู่กับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในตำแหน่งลาภะของดวงเมืองเป็นโชคเป็นลาภนะครับทักษาเนี่ยตกภูมิอายุในทักษายามตกมนตรีแปลว่าพึ่งพาได้ช่วยเหลือได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือคุณภาพของดวงดาวของดาวพุธหรือว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยซึ่งไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีโชครับทรัพย์นะฮะ โดยในเคล็ดลับเสริมดวงเฮงของคนวันพุธเนี่ยนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการทำบุญให้ผู้พิการทางการได้ยินนะครับคนหูหนวก คนตาบอดคนเป็นใบ้พูดไม่ได้นะครับให้คุณเสาะหาแล้วก็ ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้จะช่วยเสริมชะตาของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หมอแมนฝากก็คือถ้าคุณเห็นในเรื่องของป้ายต่างๆป้ายพระคาถาต่างๆนะครับ ชำรุดเสียหายเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเนี่ยให้คุณเนี่ยไปทำความสะอาดหรือถ้ามันชำรุดให้คุณออกทุนทรัพย์ในการซ่อมแซมซะนะครับตรงนี้นะจะเป็นมหาบุญมหากุศลส่งเสริมดวงชะตาคุณได้ไม่มากก็น้อยแหละครับนะ นี่แหละครับคือมงคลบุญนะครับ แล้วเลขนำโชคนะครับ3หมายเลขของคนวันพุธกลางวันนะครับได้แก่ 206นะครับ206นะครับ สีนำโชคนะครับเน้นสีฟ้าน้ำเงินกรมท่านะครับฟ้าน้ำเงินกรมท่านะครับก็หวังว่าจะโชคดีมีชัยกันนะครับ เอาละครับก็ ครบ5วันนะครับครบ5วันสำหรับคนที่มีโชคนะครับก็หวังว่าจะชื่นชอบแล้วก็ตรงใจนะครับคราวนี้เราเหลืออีก3วันนะครับนะเหลืออีก3วันที่อาจจะไม่ได้จัดหมวดหมู่ไว้แต่นะครับบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้เรื่องบุญวาสนาเรื่องโชคลาภไม่เข้าใครออกใครงวดที่แล้วคนวันอังคารเนี่ยก็ไม่ได้จัดหมวดหมู่ไว้แต่เลขก็เข้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณตามเลขตัวเองนะหรือแม้กระทั่งเห็นเลขของเพื่อนเนี่ยแล้วมันน่าสนใจเนี่ย ก็อย่าลืมติดไว้หน่อยนะครับอย่าลืมติดไว้หน่อยนะครับหรือใครไม่มีเลขในดวงใจอยากได้ อยากมีคนมาแบ่งปันอยากได้แนวทางจากเพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถเข้ากลุ่มไปพูดคุยกันได้มีเพื่อนๆเก่งๆวางตัวเลขแม่นๆหลายคนเลยนะครับและตัวหมอแมนก็ช่วยด้วยนะครับ เอาละครับ เหลืออีก3วันนะครับก็คือวันแรกก็คือพูดถึงวันอังคารแล้วนะครับก็วันแรกคือผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นแหละครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับในส่วนของเลขนำโชคเนี่ยของคนวันอังคารในงวดนี้คล้ายๆเดิมเลยครับแต่เปลี่ยนนิดนึงมี3หมายเลขก็คือ718นะครับ 18 แล้วก็สีนำโชคเนี่ยเน้นสีม่วง สีแดงแล้วก็สีเทาดำนะครับ ส่วนแนวทางเสริมชะตานะครับของคนวันอังคารเน้นทำบุญเกี่ยวกับของมีคมนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำให้กราบสักการะนะครับก็คือ พระนอนนะครับเป็นหลวงพระไสยญาติพระปางไสยญาติเป็นพระประจำวันอังคารนะครับก็ขอเป็นองค์ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะใหญ่ๆหน่อยเพราะว่า ดวงเรามันงวดนี้มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่จะรับโชคใช่ไหมนะเราก็ต้องอาศัยบารมีพระเนี่ยนะครับนะต่อสู้ฝ่าฟันหน่อยนะครับเอาองค์ใหญ่ๆเลยนะครับก็กราบสักการะได้นะครับ ต่อมาครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ในเลขนำโชคนะครับ3หมายเลขนะครับก็คือ317นะครับ317สีนำโชคเนี่ยก็คือ สีชมพูสีแดงสีม่วงนะครับส่วนเคล็ดลับเสริมดวงเฮงเนี่ยนะครับก็คือเน้นให้คุณ ทำบุญเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็ผ้าไตรจีวร ถ้าใครอยากบริจาคก็บริจาคเป็นของกินก็ได้หรือจะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะครับ ต่อมาครับวันสุดท้ายคือคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย3หมายเลขนะครับได้แก่106นะ106นะครับสีนำโชคนะครับเน้น สีฟ้าน้ำเงินกรมท่านะครับ สำหรับคนวันจันทร์เนี่ยในเคล็ดลับเสริมดวงเฮงขอให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะครับเด็กพิการนะเด็กพิการจะเป็นพิการด้านไหนก็ได้นะครับเด็กพิการหรือเด็กกำพร้านะครับก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กตรงนี้ก็จะช่วยเสริมดวงของคุณได้นะครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเลขต่างๆแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับก็หวังเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น5วันที่ถูกจัดไว้หรือว่า3วันนะครับที่อาจจะไม่ได้ถูกจัดไว้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนนั้นมีโชคนะครับอยากทุกคนมีความสุขนะครับกับสิ่งที่หมอแมนนำมามอบให้ด้วยหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันว่าคุณเกิดวันอะไรนะมีโชคไหมแบ่งปันเพื่อนฝูงหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ นะบอกกันได้นะครับคุยกันแบบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ <laughs> เอาครับหากท่านชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและกลับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องของศาสตร์พลังตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขมือถือเลขบ้านเลขรถคอร์สนี้เหมาะกับคุณครับการจัดวางตัวเลขที่เหมาะสมกับอาชีพ การจัดวางตัวเลขที่เหมาะกับวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญนะครับเลขใดเป็นเลขนำโชคที่คุณสามารถใช้เลขนี้ได้ตลอดชีวิตสิ่งนี้คุณสามารถหาคำตอบได้ในคอร์สมหัศจรรย์พลังเลขนำโชคหากคุณต้องการเป็นคนที่อ่านและวิเคราะห์ตัวเลขได้อย่างเฉียบคมและถูกต้องตามหลักการนะครับคอร์สนี้เป็นคำตอบของคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกพลมูลเสนหรืออาจารย์แมนพลังเลขนะครับ เจ้าของ YouTube Account TheMagiccode หมอแมนพลังเลข เคยไหมครับเวลาอยากได้เบอร์มงคลสักเบอร์หนึ่ง แต่คุณต้องจ่ายมันในราคาที่แพงมาก แล้วเมื่อได้เบอร์มาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าหมอคนนู้นก็ทักอีกแบบหนึ่งหมอคนนี้ก็ทักอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยความหมายโดยหลักการไม่รู้ว่าใครถูกใครผิด จะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณสามารถเรียนรู้มันด้วยตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของศาสตร์พลังตัวเลขเบอร์มือถือนะครับ และไม่ใช่แค่เพียงเลขเบอร์มือถือเท่านั้นนะครับ คุณยังได้ในเรื่องของเลขบ้านเลขรถ ตัวเลขที่ถูกโฉลกกับตัวคุณเองตั้งแต่เกิดยันตายเลยนะครับ เป็นตัวเลขตลอดชีวิต หลักการในการจัดวางเบอร์มงคล แล้วเบอร์มงคลแบบไหนเหมาะกับดวงชะตาแบบไหน อาชีพแบบไหน รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ ซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้ง แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ เบอร์ที่คุณคิดว่ามงคลนั้นอาจจะกลายเป็นเบอร์อัปมงคลได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คอร์สนี้ให้คุณได้ก็คือการเรียนรู้โดยหลักการที่ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญนั้นคุณต้องนำไปใช้ได้จริงในชีวิตจริง คุณอาจจะจบออกไปไปจัดวางเบอร์ ไปคัดเบอร์มงคล เพื่อเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะครับ คอร์สนี้ราคาเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกนิดนึงว่าคงหาไม่ได้แล้วนะครับกับราคานี้ และแน่นอนครับคอร์สนี้สอนโดยผมอาจารย์แมนพลังเลข เจ้าของ YouTube Account TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับ ที่มีผู้ติดตาม 300,000 คนณขณะนี้ คุณจะได้รับความรู้และประสบการณ์จากการออกงานอีเวนต์เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ่ายทอดกันแบบเต็มๆ ไม่มีกั๊กแล้วมาพบกันนะครับ